สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านดราฟนะครับอันดับที่1นะครับซึ่งเขามีการนะครับเลือกนะครับ lottery pick นะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะได้สิทธิ์ดราฟอันดับที่1นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็มีการสุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็จับ lottery draft ขึ้นมานะครับผลปรากฏครับพลิกโผเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือคนเต็งสเปอร์ว่า
ใครสายบาสเชิญทางนี้ แฟน NBA ห้ามพลาด มาร่วมพูดคุย วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เชียร์ทีมโปรด และติดตามข่าวสารสดใหม่ก่อนใคร ได้ในกลุ่ม NBA Thailand บรรยากาศคึกคัก เหมือนนั่งดูเกมอยู่ด้วยกัน เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดเดือน คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลย
จะเป็นดราฟอันดับที่ 1 ได้แน่นอนนะครับแต่สุดท้ายครับทีมที่ได้สิทธิ์ดราฟอันดับที่1นะครับนั่นก็คือทางด้านของทีมดัลลัส มาเวอริกนะครับและอันดับที่ 2 ก็เป็นซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับอันดับที่ 3 ก็คือเป็นของทีมฟิลาเดลเฟีย 76er นะครับนั่นทำให้แน่นอนว่าโอ้โหดัลลัสเนี่ยดีใจกันใหญ่เลยครับทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งบอร์ดบริหารนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของดัลลัส มาเวอริกคาดว่าจะดราฟทางด้านของคูเปอร์แฟลกนะครับเด็กหนุ่มจากมหาวิทยาลัยดุกแน่นอนนะครับคูเปอร์แฟลกนะครับโดดเด่นมากครับ6ฟุต9นิ้วแต้มเฉลี่ยประมาณ 19 แต้ม 9 รีบาวด์นะครับแล้วก็มีอีกประมาณ 2 บล็อกต่อเกมนะครับเป็นคนที่เล่นได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับเป็นยอดผู้เล่นผิวขาวนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น all round คนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ผู้เล่นหลายคนให้การยกย่องนะครับแล้วก็รวมถึงสื่อต่างๆเนี่ยจับตามองมากๆนะครับว่าคูเปอร์แฟลกเนี่ยจะเป็นซูเปอร์สตาร์ NBA ในอนาคตนะครับและคาดว่าทางด้านของดัลลัสเนี่ยไม่ยอมพลาดโอกาสนี้แน่นอนนะครับน่าจะใช้สิทธิ์ดราฟอันดับที่1นะครับแล้วก็ดึงเอาคูเปอร์แฟลกเนี่ยเข้ามาสู่ทีมนะครับนั่นทำให้ทีมดัลลัสมาเวอริกนะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยโฉมเนี่ยโอ้โหจะเรียกว่าเป็น Big Four เลยก็ว่าได้เลยครับเพราะว่ามีทั้งแอนโทนีเดวิสอยู่นะครับมีทั้งคาริเออร์วิงอยู่มีทั้งเคลย์ทอมสันและยังเติมมาด้วยคูเปอร์แฟลกนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้ดัลลัสนี่โอ้โหเป็นทีมที่หลายคนน่าจับตาดูมากนะครับส่วนทางด้านของซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับหลังจากที่ตอนแรกก็คือว่าจะมีการวางแผนเอาคูเปอร์แฟลกเข้ามาเนี่ยก็จะเล่นกับเวมบี้แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับก็ต้องรอดูว่าสเปอร์เนี่ยจะเสริมตัวยังไงนะครับแต่ที่แน่นอนนะครับตอนนี้ดัลลัสมาเวอริกเนี่ยได้ไปแน่นอนแล้วล่ะครับกับอีกหนึ่งข่าวครับที่จะเล่าสู่กันฟังก็คือเจสันเททัมครับเกิดอาการบาดเจ็บนะครับตรงบริเวณข้อเท้านะครับเอ็นเนี่ยฉีกเลยครับเรียกได้ว่าต้องหามเข้า locker room กันแล้วครับในเกมกับทางด้านของนิวยอร์กนิกส์นะครับในเกมที่ 4 ที่ทางด้านของนิกส์เนี่ยเอาชนะเซลติกไปได้แล้วก็ขึ้นนำซีรีส์3-1นะครับซึ่งทางด้านของเททัมนี่เจ็บนะครับแล้วก็ยังไม่มีการประเมินอาการนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเจ็บหนักเลยครับทำให้คาร์ลแอนโทนีทาวน์เนี่ยออกมาบอกว่าอยากให้เททัมกลับมาหายจริงๆครับเพราะเขาเป็นห่วงว่าเห็นในสนามแล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บนี่มันดูรุนแรงมากๆนะครับก็เป็นห่วงมากครับคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นเขาอวยพรให้เททัมหายดีนะครับเขาอวยพรไปถึงบนฟ้านะครับเพราะคุณแม่เขาอยู่บนฟ้าว่าขอให้เททัมเนี่ยหายดีหายไวๆนะครับแล้วก็กลับมาเล่นในเกมหน้าได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะอาการบาดเจ็บเททัมเนี่ยถือว่าโหดมากๆเลยนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
14-13, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.